โอเคนะฮะครั้งที่แล้วเราเรียนเนื้อเยื่อพืชกับโครงสร้างการเจริญเติบโตของพืชไปเนาะคราวนี้เรามาเรียนการลำเลียงกันบ้างเพราะว่าคราวที่แล้วเราเรียนไซเลมโฟเอมไปแล้วอ่ะคราวนี้เรามาเรียนการลำเลียงบ้างว่า แล้วไซเลมโฟเอมใช้ยังไง มันลำเลียงอาหารยังไงในพืชอ่ะมาดูกัน การลำเลียงนะผมเริ่มก่อนเลย ก็คือ การลำเลียงน้ำเราเริ่มน้ำก่อนเนาะ basic ง่ายๆตอนแรกน้องๆเห็นรูปอาจจะงงว่าหลอดอะไรเยอะแยะเลยพี่เทียนอ่ะไม่เป็นไรมาดู น้ำนี่นะครับโดยปกติแล้วถ้าน้องสมมติน้องมีรูปหลอดรูปตัวยูเนาะ น้องใส่น้ำไว้ มันระดับน้ำก็จะเท่ากันมันก็จะไม่อยู่มันก็จะไม่ไปไหนเนาะ แต่ทีนี้บางครั้ง อ่ะจากหลอดรูปตัวยูเนาะ คือการทดลองนี้เนี่ยมันเป็นการทดลองว่าความเข้มข้น กับแรงดันเนี่ยมีผลต่อระดับน้ำไหมมีผลต่อการลำเลียงน้ำไหมเพื่อที่จะได้เอาไปประยุกต์ใช้ในการศึกษาการลำเลียงน้ำในต้นพืชเนาะ มาดูกันก่อนว่าถ้าสมมุติการทดลองนี้เนี่ยเขาจะใช้หลอดรูปตัวยู แบบนี้ โดยบริเวณกลางหลอดเนี่ยมันจะมีเยื่อบางๆอยู่เยื่อเนี้ยมันคือเปรียบเสมือนว่าเป็นเยื่อเลือกผ่าน เยื่อเลือกผ่านในเซลล์พืช ทีนี้ ตอนแรกเขาเทน้ำไว้ถูกไหมเทน้ำไว้ เทน้ำไว้ระดับเท่ากันเลยเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีแรงอะไรกระทำ น้ำมันก็แค่อยู่ระดับเดียวกันให้เท่ากันเฉยๆต่อไปเพิ่มตัวละลายเพิ่มตัวละลายคืออะไร ก็สมมุติว่าน้องเนี่ย ตอนแรกในไซเลมถูกไหมไซเลมไม่มีอะไรเลย แต่ทีนี้ไม่ใช่ในโฟเอมเนี่ยไม่มีอะไรเลยแต่ทีเนี้ยในโฟเอมเนี่ย สมมุติว่ามันมีน้ำตาลเพิ่มขึ้นมาอ่ะถ้ามันมีน้ำตาลเพิ่มขึ้นมาน้ำในโฟเอมจะเป็นยังไงเมื่อเทียบกับบริเวณที่มีสารเยอะกับมีสารน้อยมาดูกัน สมมุติเพิ่มตัวละลายอ่ะพี่เพิ่มตัวละลายใส่ฝั่งไหนดี ฝั่งขวาแล้วกัน เพิ่มตัวละลายนะ เพิ่มตัวละลายในฝั่งขวาแสดงว่าฝั่งไหนจะมีความเข้มข้นมากกว่า ฝั่งขวาเนาะตอนนี้เพราะว่าสารอยู่ฝั่งขวา พี่ลืมบอกไปเลยว่าไอ้เยื่อเลือกผ่านเนี้ยสารผ่านไม่ได้นะครับผ่านได้แค่น้ำเท่านั้นโอเคไหม เพราะงั้นอ่ะเมื่อใส่สารฝั่งขวาเข้าไปสารสีเขียวเนาะสารจะอยู่ฝั่งขวา ความเข้มข้นฝั่งไหนมากกว่า ฝั่งขวาแต่ทีเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นหลอดเดียวกันน้ำเนี่ยมันจะไม่ยอมให้ ส่วนใดส่วนหนึ่งเข้มข้นมากกว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเข้มข้นน้อยกว่าน้ำเนี่ยมันจะปรับให้ความเข้มข้นของทุกที่เท่ากัน โดยปกติแล้วมันก็จะเกิดการแพร่เนาะให้สารเนี่ยมันเท่ากันทุกบริเวณแต่นี้อย่าลืมว่าเรามีเยื่อตรงกลางสารแพร่ไม่ได้เพราะงั้นตัวที่ต้องเคลื่อนที่คือน้ำน้ำเคลื่อนที่โดยกระบวนการอะไร ออสโมซิสออสโมซิสเนาะเพราะงั้นต่อไปมันก็จะเป็นแบบนี้ วิธีที่จะทำให้ฝั่งขวาเนี่ยมีความเข้มข้น ใกล้เคียงกับฝั่งซ้ายหรือเท่าฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือมันจะต้องทำให้น้ำในบริเวณฝั่งขวาเนี่ยเยอะกว่าฝั่งซ้าย ความเข้มข้นมันจะได้เท่ากัน จากที่ระดับน้ำตอนแรกเนี่ยมันอยู่ ติ๊งต่างว่าเป็นขีดสี ส้มแล้วกันอยู่ขีดสีส้ม เท่ากันหมดเนาะ ทีนี้พอใส่สารลงไปปุ๊บน้ำมันจะเกิดการออสโมซิส ระดับน้ำฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะลดลง แล้วไปเพิ่มฝั่งขวาแทน เพื่อที่ความเข้มข้นทั้งสองฝั่งเนี่ย ใกล้เคียงกัน อันนี้ คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเพิ่มตัวละลายต่อไปถ้าเพิ่มแรงดันเป็นไงพี่เทียนมา เพิ่มแรงดันเหมือนน้อง เคยดูดน้ำไหมเวลาน้องดูดน้ำขึ้นมาเนี่ย น้ำมันก็ขึ้นแต่เวลาน้องเป่าเนี่ยน้ำมันก็จะลงถูกไหมอันนี้เหมือนกันเลยหลักการเดียวกันเลยนึกภาพคล้ายๆกันตอนแรกน้ำอยู่ในระดับสีส้มเหมือนกัน ไม่มีอะไร พอเพิ่มแรงดันสมมติเราเพิ่มฝั่งซ้ายเนาะเพิ่มแรงดันฝั่งซ้ายไป ทีเนี้ยหลอดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นว่า น้ำฝั่งซ้ายเนี่ยจะลดลงมาเพราะว่ามันมีแรงดันกดมันอยู่ แรงดันสมมติว่าเป็นลูกสูบลูกหนึ่ง กดมันอยู่ ถ้านึกถึงตอนดูดน้ำก็อารมณ์เหมือนเราเป่าลมลงไปในหลอด ทีเนี้ยมันจะกดน้ำฝั่งนั้น ลงไปเนาะ พอกดน้ำฝั่งนั้นลงไปปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร น้ำฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะลดลงแล้วไปเพิ่มฝั่งขวาเพราะมันมีแรงดัน มาผลักมัน ลดลงไปแล้วมาเพิ่มฝั่งขวาแทน แบบนี้ เพราะมันมีแรงดัน มากระทำมันอยู่ ไอ้แท่งสีเขียวนี้คล้ายๆรูปตัวทีกับหัวอารมณ์เหมือนลูกสูบนะให้ติ๊งต่างว่ามันคือลูกสูบที่ กดลงไปในท่อเพื่อเพิ่มแรงดัน ต่อไปเพิ่มแรงดึงคืออะไรเพิ่มแรงดึงก็คือเวลาที่เหมือนน้องดูดน้ำจากหลอด ดูดน้ำจากหลอดแล้วน้ำจะเป็นยังไง ถ้าน้องดูดฝั่งไหนน้ำก็จะขึ้นมาฝั่งนั้นเนาะ เหมือนกันเลย สมมุติ ซึ่งการดูดเนี้ยเราจะไม่เรียกว่าเพิ่มแรงดูดนะเราจะเรียกว่าเพิ่มแรงดึง มันต้องใช้ศัพท์วิทยาศาสตร์นิดนึงเนาะให้ดูเป็นทางการเพิ่มแรงดึง มันก็เหมือนว่ามีลูกสูบเหมือนเดิมเลย มีลูกสูบติ๊งต่างมีลูกสูบมีลูกสูบแต่ทีเนี้ยลูกสูบอันเนี้ย มันไม่ดันเข้าแต่มันดึงออก มันดึงออกซึ่ง พอมันเป็นลูกสูบที่ปิดสนิทอ่ะ มันก็จะเป็นสูญญากาศถูกไหม พอมันเป็นสูญญากาศ เวลามันดึง อากาศก็จะถูกดึงไปกับมันด้วย น้ำก็จะถูกดึงไปกับมันด้วย พอลูกสูบดึงปุ๊บ เป็นไง น้ำก็จะขึ้นสูงขึ้น เพราะว่ามันคือการเพิ่มแรงดึงเนาะน้ำก็จะมาตามแรงดึง น้ำฝั่งนี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้น แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ลด แบบนี้เลย อันนี้คือลูกสูบโอเค แล้วมันออกแรงดึงออกเนาะ ดึงตรงปลายออก โอเคไหม เรื่องนี้สอนทำไมสอนเพราะว่าน้องต้องรู้จักคำคำหนึ่งครับคือชลศักดิ์ ชลศักดิ์คืออะไร อาจจะยากนิดนึงเนาะแต่นี้พี่ต้องสอนจริงๆเพราะว่ามันเคยออกข้อสอบมาแล้วคำนี้ซึ่งตอนนั้นก็งงกันมากว่าชลศักดิ์น้ำคืออะไรชลศักดิ์น้ำเนี่ยตามความหมายที่ให้ไว้เนี่ยคือน้ำจะเคลื่อนที่จากบริเวณชลศักดิ์สูงไปยังชลศักดิ์ต่ำ ชลศักดิ์สูงไปยังชลศักดิ์ต่ำจริงๆแล้วน้องไม่ต้องพิจารณาจากอะไรเยอะแยะเลยพิจารณาจากความเข้มข้นก็ได้ ความเข้มข้นทุกบริเวณต้องเท่ากัน โดยปกติถ้าเพิ่มสารลงไปสารจะเคลื่อนที่โดยการ diffusion ถูกไหมแต่ทีนี้ ถ้าเราใส่ลงไปปุ๊บแล้วสารมันเคลื่อนที่ไม่ได้จริงๆอ่ะน้ำต้องเคลื่อนที่แทนก็คือ osmosis ส่วนเพิ่มแรงดึงเพิ่มแรงดันก็ ถ้าเพิ่มแรงดันเพิ่มตรงไหนน้ำก็อาจจะ ถูกดันผลักดันไปถ้าเพิ่มแรงดึงเพิ่มตรงไหนน้ำก็จะถูกดึงไปหาแรงนั้นโอเคไหม เคลียร์นะ นึกถึงตอนเราดูดน้ำ ดูดเข้าเป่าออกประมาณนั้นเลย ดูดน้ำจากหลอดเนาะ ต่อไป เมื่อน้องรู้คำว่าชลศักดิ์แล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาดูการลำเลียงน้ำเข้าสู่ไซเลมกันเมื่อกี้ สังเกตจากรูปก่อน รูปนี้คือลำต้นหรือราก รากเนาะเพราะมันมีชั้น endodermis เห็นได้ชัดเลยชั้น endodermis คือชั้นที่อยู่ในชั้น cortex นะมันจะแบ่งเป็น epidermis cortex stele ใช่ไหม endodermis เนี่ยอยู่ใน cortex ในสุดของชั้น cortex อย่าลืมนะถ้าลืมไปทวนกันได้ ทีนี้ endodermis สังเกตสีเหลืองไหมมันจะมี Casparian strip พาดอยู่เพราะงั้น น้ำมันเข้าไม่ได้ทุกเซลล์มันเข้าได้แค่บางเซลล์เท่านั้นซึ่งเซลล์นั้นเนี่ยพี่บอกไปแล้วพี่สอนไปแล้วก็คือ passage cell เซลล์ที่น้ำผ่านได้ซึ่งไม่ได้มีทุกเซลล์นะส่วนใหญ่เซลล์ จะมี Casparian strip พาดอยู่น้ำเลยผ่านไม่ได้ อ่ะแล้วถ้าดูจากภาพเนี่ยน้องจะได้รู้เลยว่าทำไมพาเรนไคมาเนี่ยมีผลสำคัญมากในการ ช่วยลำเลียงน้ำทั้งไซเลมทั้งโฟเอมมีพาเรนไคมาเป็นส่วนประกอบถูกไหมนี่แหละเกณฑ์เหมือนว่าทำไมมันถึงช่วยในการลำเลียงน้ำได้มาดูกัน ทีนี้การลำเลียงน้ำเนี่ยเข้าสู่ไซเลมจะมี3แบบด้วยกัน symplast apoplast แล้วก็ transmembrane pathway เห็นไหม symplast เป็นแบบไหนอะดูอันแรกเลยนี่ symplast เนี่ยคือการลำเลียงน้ำผ่าน ช่องอะไร plasmodesmata ท่อเชื่อมในเซลล์พืชเห็นไหมว่ามันจะลำเลียงน้ำผ่านท่อเห็นไหมเห็นไหม นี่ ลำเลียงน้ำผ่านท่อแล้วก็เข้าสู่เซลล์ ผ่านอะไรผ่าน passage เซลล์ ต่อไป transmembrane transmembrane คืออะไรคือการลำเลียงที่ผ่านเยื่อหุ้มผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เลยไม่ผ่านแรงนั้นคือผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ตรงๆเลย เยื่อหุ้มเซลล์แค่นั้นเลย เพราะมันเป็นน้ำเนาะน้ำมันโมเลกุลเล็กมากมันผ่านได้อยู่แล้วมันออสโมซิสได้อยู่แล้ว ต่อไปอันสุดท้าย apoplast apoplast เนี่ยคืออะไร คือ จำได้ไหมว่าพาเรนไคมาลักษณะโครงสร้างเป็นไง ผนังเซลล์บางสม่ำเสมอกันเซลล์เรียงชิดติดกันไม่หมดมีช่องว่างระหว่างเซลล์ชื่อว่า intercellular space apoplast เนี่ยคือการลำเลียงน้ำผ่าน intercellular space นั้นผ่านขอบเซลล์ไปเรื่อย โอเคไหม อีกรอบนะ symplast ผ่านท่อเชื่อมในเซลล์พืชชื่อว่า plasmodesmata apoplast ผ่านช่องว่างระหว่างพาเรนไคมาชื่อว่า intercellular space transmembrane ปกติสุดเลยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ด้วยกระบวนการ osmosis โอเคไหม เคลียร์นะโอเค ต่อไปการลำเลียงในไซเลมไซเลมเนี่ยอาจจะซับซ้อนนิดนึงขอให้ตั้งสติดีๆจับมือกันไว้ดีๆจับมือพี่ไว้ดีและเราจะผ่านการลำเลียงไปด้วยกันโอเคไหม ไซเลมเนี่ยลำเลียงอะไรบ้างอาหารถูกไหม ไม่ใช่อ๋อไซเลมลำเลียงอาหารถูกแล้ว ไม่ใช่ ผิดว่ะ เดี๋ยวตัดใหม่ตบมือใหม่ไหมถ้าสมมติเดี๋ยวกูไปตัด
กูตัดเอง
การลำเลียงน้ำภายในไซเลมนะครับ มันจะมีแรงแรงหนึ่งที่ช่วยในการลำเลียงด้วยแรงแรงนี้สำคัญมากสำคัญมากจริงๆก็คือ capillary action ชื่อภาษาไทยอาจจะแปลกๆเนาะแต่พี่แนะนำให้จำภาษาอังกฤษไปเลย capillary action capillary action คืออะไร capillary action เนี่ยมันจะมีหลักๆ2แรงก่อนก็คือ cohesion กับ adhesion cohesion adhesion คืออะไร cohesion เนี่ยคือแรงที่น้ำจับกับน้ำฮะ น้ำจะจับกับน้ำนะน้ำกับน้ำ adhesion คืออะไร adhesion คือน้ำ จับกับวัตถุ โอเคไหม นึก ดูนะว่าอ่ะสมมุติเป็นท่อเนาะท่อไซเลม ท่อไซเลม น้ำเนี่ยมันจะลำเลียงต่อขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมสมมติในท่อมีน้ำอยู่ ในท่อมีน้ำอยู่ เฮ้ยแหมไม่ได้พี่ว่าเป็นโมเลกุลน้ำดีกว่าจะได้เข้าใจกัน สมมุติว่าในท่อเนี่ยมันลำเลียงน้ำอยู่เนาะ น้ำที่เกาะกับผนังท่อเนี่ยจะใช้แรงอะไร adhesion adhesion เพราะอะไรเพราะว่ามันเกาะติดกับวัตถุมันไม่ได้เกาะติดกับน้ำด้วยกันเองเนาะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่น้ำเกาะติดเนี้ยใช้แรง adhesion ถูกไหม แล้วถ้าตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ใช้แรง cohesion เพราะมันคือการที่น้ำจับกับน้ำด้วยกันเองโอเคไหม โอเคนะ แค่นี้เลย capillary action ก็คือน้ำจับกับวัตถุเรียก adhesion น้ำจับน้ำเรียก cohesion แค่นี้เลยมันทำให้เวลาน้องเคยดูหน้าต่างเวลาฝนตกไหมแล้วหยดน้ำมันไหลตามหน้าต่าง แล้วบางครั้งน้องจะเห็นว่า หยดน้ำเนี่ยมันจะไหลไปเรื่อยตามขอบหน้าต่างมันจะไม่หลุดไปไหนมันจะติดอยู่กับกระจกนั่นแหละไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยแล้วบางครั้งเวลามันเจอน้ำด้วยกันเนี่ยมันก็จะดูดรวมกันปุ๊บกลายเป็นหยดใหญ่แล้วก็ไหลต่อไปอีกถูกไหม นั่นแหละแรงที่ทำให้หยดน้ำเล็กๆ2หยดรวมกันได้แล้วไม่ขาดออกจากกันอีกแล้วแล้วไม่แยกเป็น2หยดแล้วอันนั้นน่ะคือแรง cohesion ที่น้ำจับกับน้ำส่วนแรงที่ทำให้น้ำเนี่ยมันเกาะติดกับอยู่กับกระจกหน้าต่างเวลาฝนตกแล้วมันไม่หลุดไปไหนทั้งที่ลมแรงมากเนี่ยคือแรง adhesion น้ำเกาะกับผิววัตถุของกระจก เก็ตไหม โอเคนะ ต่อไปแรงดึงเรื่องจากการคายน้ำแรงเนี้ยจะเริ่ม สู่การเป็น ต้นไม้ต้นใหญ่มากขึ้นละก็คือ ให้น้องนึกว่าน้องมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง อย่าลืมนะฮะว่าพี่เป็น คนสอนชีวะเนาะ ก็อาจจะวาดรูปไม่เก่งมากแต่ก็ พี่มั่นใจว่ามันก็ดูออกว่าเป็นต้นไม้นะ แรงดึงเนื่องจากการคายน้ำเนี่ยต้นไม้มีการคายน้ำคายน้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องปรับอุณหภูมิถูกไหม ซึ่งเมื่อมันมีการคายน้ำเนี่ยแปลว่ามันมีการที่ สมมุติว่าอันนี้เนาะเป็นใบใบหนึ่ง ชึบชึบเป็นใบใบหนึ่ง ใบไม้ ใบไม้เนี่ยก็จะมีปากใบถูกไหม พอมีปากใบปุ๊บแปลว่ามันเกิดการคายน้ำได้พอมันคายน้ำมันคายน้ำอยู่ในรูปของ แก๊สนั่นเอง ซึ่งอย่าลืมว่าตอนนี้ ในลำต้นพืชเนี่ยมันมีโมเลกุลน้ำเกาะติดกันอยู่ถูกไหม กว่าจะมาถึงใบเนี่ยมันผ่านลำต้นมันผ่านรากมาแล้ว ซึ่ง เมื่อโมเลกุลน้ำด้านบนเนี่ยมันออกไปอ่ะแปลว่าโมเลกุลด้านล่างที่มันติดอยู่กับโมเลกุลน้ำเดิมอ่ะมันก็จะถูกดึงขึ้นมาสมมุติอันนี้นะ โมเลกุลบนเกิดการคายน้ำออกไปปุ๊บ ซึ่งแรง cohesion ที่มันติดกันอยู่เนี่ยจะทำให้มันดึงโมเลกุลน้ำต่อไปขึ้นมา แล้วมันก็ดึงต่อมาดึงดึงไปเรื่อยๆดึงต่อกันไปเรื่อยๆ อันนี้คือแรงดึงเนื่องจากการคายน้ำ ซึ่งมันจะช่วยอะไร มันจะช่วยในการดูดซึมน้ำด้วย เพราะว่าอ่ะพอมันดึงน้ำใช่ไหม พอมันดึงน้ำบนขึ้น มันก็ดึงต่อมาเรื่อยดึงต่อมาเรื่อยมันก็ทำให้น้ำที่อยู่ตรงรากเนี่ยดึงขึ้นมา ซึ่งมันจะช่วยในการลำเลียงด้วย ให้น้ำเนี่ยกระจายไปทั่วลำต้นได้มากยิ่งขึ้น อันนี้คือแรงดึงเนื่องจากการคายรากภาษาอังกฤษก็คือ transpiration pull เนาะ ต่อไป root pressure root pressure คืออะไร root pressure เนี่ยจะเกิดเมื่อ ปกติแล้วคายน้ำเป็นอะไรเอ่ย เป็นแก๊สเนาะ แต่ทีเนี้ยเมื่อ root pressure มันสูงเนี่ย มันอาจจะเกิดการคายน้ำเป็นหยดน้ำได้ ซึ่งดูเลยตามรูปฝั่งซ้ายชัดมาก root pressure เนี่ยคือแรงดึง แรงดันของรากก็คือ น้องนึกสภาพว่าต้นไม้มันดูดซึมน้ำเนาะแต่ทีเนี้ยมันดูดซึมน้ำน้ำในดินเยอะมาก ดูดซึมแบบดูดซึมแล้วดูดซึมอีกดูดแล้วดูดอีกดูดแล้วดูดอีก ตอนนี้น้ำในต้นไม้เยอะมาก อยากคายน้ำสุดๆ แต่อากาศมันชื้นมาก ตอนนี้ต้นไม้คายน้ำไม่ได้แล้ว เพราะว่าอากาศมันชื้น ต้นไม้คายน้ำเป็นรูปของแก๊สเนาะไอน้ำแต่ทีนี้อากาศมันชื้นแล้วมันแบบมันต้นไม้มันคายน้ำออกไปไม่ได้อีกละ แต่น้ำอ่ะน้ำในดินเยอะมาก ยังไงมันต้องคายน้ำตอนนี้มันต้องเอาน้ำออกจากลำต้นบ้าง แรงดึงแรงดันรากเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า guttation guttation เนี่ยจะเกิดเมื่อไหร่ จะเกิดเมื่อ น้ำในดินมีมาก จะเกิดขึ้นเมื่อ 2 เงื่อนไขเนาะ เมื่อมี 2 เงื่อนไขนี้น้องๆจะเห็น guttation ได้ 1 น้ำในดินมาก 2 อากาศมีความชื้นสูง เนี่ย แล้วพอมันคายน้ำออกมาในรูปของแก๊สไม่ได้ มันก็เลยคายออกมาในรูปของหยดน้ำเลย ซึ่งการเกิด guttation เนี่ย พี่ขอให้ความหมายเพิ่มเติมขึ้นอีกนิดนึง guttation คือการคายน้ำในรูปแบบของเหลว บริเวณไฮดาโทด ไฮดาโทดเนี่ยคือช่องรูเล็กๆปลายใบ น้องๆอาจจะคิดว่าปลายใบมันไม่มีรูเลยใช่ไหม แต่จริงๆแล้วปลายใบพืชเนี่ยมันจะมีช่องเล็กๆอยู่ ซึ่งช่องนี้เรียกว่าไฮดาโทด เวลามันคายน้ำในรูปของแก๊สไม่ได้แล้วเนี่ย เมื่อมันมี2เงื่อนไขนี้ น้ำในดินมีมาก ความชื้นในอากาศสูง มันจะเกิดการคายน้ำบริเวณไฮดาโทดซึ่งเป็นรูปของหยดน้ำเลย ตามรูปฝั่งซ้ายชัดมาก ลองดูนะ